ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านพี่ยุนะวันนี้เป็นพี่ยุแกพ่อนกแฟนซีมากมายหลักสไตล์นะครับเดี๋ยวผมให้พี่ยุแนะนำว่ามีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่ยุ
สวัสดีครับ
ผมให้พี่ยุแนะนำว่ามีอะไรบ้างของเรามีที่เด็ดอะไรบ้างวันนี้
อ่าตอนนี้
ตัวแรกนี่เป็นนกอะไรเอ่ยพี่ยุ
ตอนนี้หลิ่วตัน
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันเล่นคนเนอะ
เล่นคน
อืม ตรวจเลยนะ
แล้วก็
อ่ะตัวข้างในเป็นนกกี่กุกเลยตัวนี้
ในสามกุกมีลูกสี่
อ๋อตัวนี้สามกุกหลุดไปสี่
ครับ
ตัวนี้เล่นคนไหม
ยังครับนกหนุ่ม
อืมตัวนี้นกหนุ่มเนอะแต่ก็จะคูอยู่
ครับ ใกล้แล้วครับแล้วใกล้จะเล่นคนแล้ว
อ๋อจะเล่นคนเหมือนกันเนอะ
ครับ
นี่ครับพองละพองละ นี่เลย ฟังเสียงคูหน่อย อ่ะตัวต่อไปนี่เป็นนกอะไรเอ่ย
อันนี้นกต่อครับ
อ๋อนี่นกต่อของเราเนอะอ่ะแล้วพี่ตัวนี้เป็นนกอะไรนี่
ตัวนี้เป็นแฟนซี สามกุก
อ๋อตัวนี้เป็นแฟนซีนกสามกุกเนอะ
สามกุกครับ
อ๋อนี่เลยแฟนซีสามกุกนะ
ครับ
เนี่ยมากมายหลักสไตล์นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆไปกันว่ามีของเรามีนกเยอะแยะมากมายนะ นี่เลยตัวนี้ก็เป็นนกกี่กุกครับพี่
ตัวนี้ห้า
อ๋อตัวนี้ไปห้าเนอะ
ครับ
นี่เลย อืมสวยๆเลยนะ เอานี่ขาวเจี๊ยบเลยเนาะ ครับพี่ตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
อ่าตัวนี้สาม
ตัวนี้เป็นนกสามกุกนะ
สามกุก
ตัวนี้เป็นหน้าด่างหน่อยติดหน้าด่างนิดๆนะครับนี่เลย
ครับ
ตัวข้างหลังนี่เป็นนกสามไปสี่เนอะ
สามไปสี่
ตัวนี้เป็นหลิ่วตันเล่นคนแล้วก็ตัวนี้เป็นนกสามกุกนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมพาให้บิวพาไปดูไปชมพ่อแม่พ่อแม่อยู่ไหนเอ่ย
พ่อแม่อยู่นี่
อยู่ไหนครับอ่า
นี่นี่
อ๋อคนนี้เป็นอะไรพี่ตัวนี้
ตัวนี้หลิ่วตันครับ
อันนี้เป็นพ่อแม่หลิ่วตันไอตัวที่คูเก่งอะนะ
ครับ
นี่เลย อันนี้เป็นพ่อแม่หลิ่วตันนะ ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น
อันนี้พ่อแม่สามกุก
อ่ะตัวนี้เป็นพ่อแม่สามกุกนะ
ครับ
นี่เลย วันนี้ผมจะมาเนี่ยรับแฟนซีนะครับ แฟนซีที่ถ่ายนี่ผมรับกลับหมดเลยนะ อ่ะอันนี้เป็นอะไรพี่
อ่านี่สามกุกครับ
ตัวนี้ก็เป็นสามกุกนะ
ครับ
ครับเอ่อตัวบนเนี่ยเป็นสีขาวส่วนตัวล่างนี่เป็น อ๋อสีป่า
สีป่า
ครับอันนี้ลูกเขาก็ติดหน้าด่างนิดๆนะครับสามกุกนะ นี่เลย นี่ประมาณนี้นะไปพี่ยุทางทางนู้นมามีอะไร
อ่าก็เป็นลูกพวกสามกุกสี่กุก
อ๋อ
แฟนซี
พันสี่สามสี่กุกนะ
ชุดลูก
อันนี้เป็นชุดลูกนะ
ใส่รวมเข้าไว้
อืมนี่ครับสายกุกนะ เป็นแฟนซีกับสีป่าเนอะ
ครับ
ครับ เออนี่เลยอ๋อขาวๆนี่เป็นสามกุกนะ
สามกุกครับ
สามกุกสีแฟนซีนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น หน้าด่าง
หน้าด่าง
อันนี้สายกุกนะ
สายกุกครับ
เนี่ยหน้าด่างสายกุกอันนี้ก็ อ่า มีหลากหลายกุกนะของเรามีเยอะสุดก็หกเจ็ดแปดกุก
ครับ
ครับนี่เลย อ๋อไอตัว ตัวหน้าไม่ด่างนู้นก็ลูกลูกลูกนกอะไรครับเนี่ย
อันนี้นกกุก
อ๋อตัวนี้เป็นนกกุกไอกุกไหลอะนะ
ครับตัวนี้ กุกไหลตัวนี้แปดถึงเก้า
อืมอันนี้แปดเก้ากุกนะ
ครับ
ครับนี่เลยของพี่ยุเขาจะประมาณนี้นะอันนี้เป็นลูกนกนะครับที่เอ่อเพาะขึ้นมานะครับนกสายกุกนะ ครับก็จะมีด่างมั่งแล้วก็ เอ่อสีขาวมั่งเนอะ
ครับ
เป็นแฟนซีเลย อ่ะของพี่มีชวาตวงเหรอตัวนี้เอา
อ่าเอาไว้ฟังเสียงลูกเพาะ
อ๋อตัวนี้เป็นลูกเพาะไว้ฟังเสียงเนอะ
ครับ
ครับแม่นกเนี่ยหัวเราะจากเลยนะ นะครับนี่เลยผมจะมารับเอ่อแฟนซีกลับบ้านเนอะ นี่ก็อ่าอ่าตัวแรกนี่เป็นนกสามกุก
สามกุกครับ
อ่าตัวนี้นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นนกเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ่าตัวนี้ก็รับกลับบ้านนะแล้วก็ตัวนี้เป็นนก
สี่
สี่กุก
สามสามสามไปสี่
สามไปสี่ อ๋อตัวนี้ก็รับกลับบ้านนะแล้วก็ตัวนี้เป็นหลิวตัน
ครับ
เป็นคนเนอะตัวนี้ตันปึ๊กเลยตัวนี้โอ้โหกี่ปีเนี่ยตัวนี้ ไอ้หลิวตันตัวนี้
หลายปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ครับตัวนี้เก่าเนอะตัวเก่าแก่นะ
เก่าแก่
นี่เลยอันนี้รับกลับบ้านนะสวยๆเลย อ่ะแล้วก็ เออพี่ยุแกแบ่งพ่อแม่นกเนอะให้คู่หนึ่ง
ครับ
เอ้ยสองคู่
สองคู่
อ่ะอันนี้เป็น
หนึ่งตัน
อ่ะหลิวตันอันนี้ก็ ครับรับกลับไปบ้านนะแล้วก็อันนี้เป็นสาม
สามกุก
อันนี้ก็รับกลับไปบ้านเนอะนี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรพี่กรงนี้
อันนี้กุกไหล
อืมอันนี้นกกุกไหลนะ อ่ามีลูกเลยนะ
ครับ
ครับไอ้นี่กุกไหลเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็มีพิเศษอะไรบ้างกุกไหลของเราที่เราทำ
อ่าตอนนี้อ่างตลอดครับ
อ่างทุกคำ
อ่างทุกคำครับ
อ่างทุกคำกุกไหลนะที่เราทำเนี่ยครับนี่เลย นี่นะครับโอ้โห พ่อแม่กำลัง น่าจะไข่ใหม่แล้วมั้งนะเนาะ
ครับ
ครับอันนี้กุกไหลนะควางตลอดนะ
ครับกูอ่างตลอด
ของเราก็หลายกุกเนอะชุดนี้เนาะ
ครับ
ครับลูกก็ที่ว่าไปใส่กรงไว้นู่น
ใส่กรงไว้แปดเก้ากุกแล้วตอนนี้
อืมครับนี่เลย แต่ว่าตัวนี้คอกใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้แยกออกไปนะตัวนี้เป็นลูกโทนเหรอ
ลูกโทนครับ
อืมกุกไหลอ่างตลอดนะครับตัวนี้โอ้ไม่แพงเอาไปยุขายราคาเบาๆครับนี่เลย แม่สวยๆนั้นเลยนะ พ่อแม่ลงมาแล้วน่าจะ เอ่อฟักไข่อยู่นะเออมีไข่อยู่หลายสองใบนี่เลย นะครับ สามกุกนะหลิวตัน สวยๆนะ อันนี้คู่นี้พี่ยุกเก็บไว้นะ
เก็บไว้ครับ
เป็นสามกุกเนาะ
กุก
เดี๋ยวก็จะไข่แล้วเนี่ย นะครับ พ่อแม่สวยๆเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้ เพาะขยายนะ ครับผมก็แบ่งพ่อแม่สวยๆไป นี่ครับแฟนแฟนซีสายกุกนะวันนี้เรามาทำคลิปเอ่อแฟนซีล้วนๆนะ นี่เลย แฟนซีสายกุกนะครับ ของพี่ยุนะครับ นี่เลย อ๋อตัวนี้ก็สามสามกุกเต็มเนอะ
สามกุกเต็มครับ
ตัวนี้สวยๆเลยตัวนี้รับกลับบ้านนะ ครับ เผื่อท่านใดสนใจเดี๋ยวก็จะไปทำคลิปไปรับชมนะนี่เลยเด็ดๆของเราก็มี หน้าหน้าด่างนี่เยอะเยอะเลยนะพี่เนาะ
เยอะแต่เป็นสามกุก
อืมนี่เลยพวกชุดสามกุกเนอะ
จะมีตัวกำไรข้อขาแดงตัวนั้นเจ็ดแปดกุก
อืม
ตัวตัวนู้นนะกำไรข้อขาสีแดง
อ๋ออ๋อมีข้อขาสีแดง อ๋อนู่นเลยเนี่ยเนี่ย ข้อขาแดงอ่ะตัวนี้ เจ็ดแปดกุกนะ
ครับ
ครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกสามกุกนะที่เราทำอยู่เนาะ
สามสามกุกถึงสี่
อืมสามกุกสี่กุกพวกสายกุกดังๆนะ
ครับ
นี่เลยเป็นแฟนซีนะ แม่ตัวนี้เป็นหลิวเนอะ
เร็วครับ
แม่ที่เด็ดเลยตัวนี้สวยนี่ ตัวนี้เห็นขันโยนอยู่มาก่อนนี้ประจำเลย ตัวนี้นานละ ตันกึกนะครับ ที่เออของพิยุทำเนี่ยจังหวะมันจะไม่รัวเนอะจังหวะมันจะพื้นๆ
ไม่รัว พื้นพื้นเรื่อยๆครับ
อ่าถ้าเกิดว่านกแฟนซีทั่วไปเวลาเรียกกุ๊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 กอันนี้เรียกธรรมดาเรียกเหมือนนกป่าทั่วไปแล้วเรียกเพราะเพราะเพราะนะครับ อันนี้เลย นะครับ เอาผ่ามาอย่างดีแล้วนะครับในการเรียกการโยน ครับเป็นเสียงลูกป่าจังหวะซิเพราะๆนะครับ อันนี้เลย นะอย่างพวกสี่กุกจังหวะดีๆเลยนะครับ อันนี้สามไปสี่เนาะ
สามไปสี่
น่ะครูแล้วครับเล่นคนนะ นี่เลย เล่นคนแล้วนะครับตัวนี้ สามไปสี่นะ แฟนซีเลยของเรา นี่เลย ครับสวยๆนะป่ะเดี๋ยวผมจะเอานกขึ้นกรงแล้วกัน เดี๋ยวเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถแล้วถ่ายแล้วอีกทีนะ อ่ะเดี๋ยวผมเอากรงก่อนแป๊บนึง นี่นะครับเดี๋ยวเราเอานกใส่กรงนะอันนี้ที่เราจะรับกลับบ้านนะอันนี้เป็นหลิวตันไปแล้วนะอันนี้เป็นสามกุกนะคุณนี่นะ นี่เลยอันนี้พ่อแม่นะครับอยู่นี่เลย เนี่ยเดี๋ยวพี่โยมาใส่อีกตัวนะ อันนี้ใส่รวมกันไป อันนี้เป็นพ่อแม่หลิวตันกับพ่อแม่สามกุกนะครับ นี่ครับ ใส่เคเบิลไทไปนะ ส่วนอันนี้เป็น สามกุกสามตัวแล้วอันนี้เป็นหลิวตันนะครับนี่เลย หลิวตันเล่นคนนะ วันนี้เรามารีวิวแฟนซีล้วนๆนะครับนี่เลย ทั้งหมดแปดขุนพลนะแฟนซีล้วนๆนะ ครับแล้วก็ของพี่ยุก็มีนะลูกนกชุดนู้นนะข้างในเนาะ
ครับ
ครับที่เรายังไม่ได้เอาไปนะพวกเอ่อหน้าด่าง
หน้าด่าง
สามกุกอะไรเงี้ยเนาะ
สามกุก
ครับ นี่เลย เดี๋ยวเรารับกลับไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่ยุ
ครับ
สวัสดีครับ